เห็นได้ชัดว่าสองคนนั้นมีพลังลมปราณปฐพี แต่พวกเขายังสามารถเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้ และพวกเขาสามารถพูดได้ เกิดบ้าอะไรขึ้น
มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่าเจ้าไม่เคยเห็นโลกมาก่อน ในเวลานี้ เจ้าเข้ามาในไข่มุกพิศวรรค์ก่อนดีกว่านะ ข้าเดาว่าเจ้าจะขาดใจตายหลังจากที่ได้เห็นสถานการณ์ที่นี่
ข้ากำลังจะตายเหรอ ไม่อยากเชื่อเลย
แค่เข้ามาดูแล้วจะรู้เอง
ภายในไข่มุกพิศวรรค์ เจ้าล้อข้าเล่นหรือ ไข่มุกพิศวรรค์เป็นของข้า มีอะไรที่ทำให้ข้ากลัวได้
นั่นไม่จริงเสมอไป ถ้าเจ้าไม่เชื่อ เจ้าดูด้วยตาตัวเองแล้วกัน
แค่ดูงั้นหรือ เฮ้ย
พี่ใหญ่ ท่านหิวไหม
ข้าต้องใช้มันนะ
พี่ใหญ่ ท่านอยากกัดสักคำไหม แค่คำเดียวนะ ท่านไม่อยากกินสิ่งนี้หรอ งั้นหงเอ๋อจะกินมันนะ คริสตัลม่วงนี่อร่อยจังเลย ฮิฮิ
พระเจ้า ถ้าข้าทำผิด ท่านสามารถลงโทษข้าได้เลย แต่ทำไมท่านต้องทรมานข้าอย่างนี้ด้วย นั่นเป็นหนึ่งในสองคริสตัลเส้นชีพจรลมปราณเทพสีม่วงที่ข้ามี และยังมีสุดยอดสมบัติอีก2-3ชิ้น ที่ข้าหาไม่ได้ในทวีปลมปราณฟ้า
พี่จัสมิน พี่ใหญ่เป็นอะไรหรอ อาจจะเป็นเพราะเขาเลี้ยงดูเจ้าไม่ดี เขาก็เลยรู้สึกผิด ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ไม่เป็นไรนะพี่ใหญ่ ท่านมีของกินเยอะแยะไปหมดเลย ข้ากินคริสตัลไป2ชิ้น แล้วก็ของอย่างอื่นอีกเยอะเลย
ทำเวรทำกรรม พระเจ้า ปล่อยให้ข้าตายเถอะ
นี่ เห็นได้ชัดว่าโลหิตของเจ้าทำกำไรได้มากขนาดไหน หรือเจ้าจะขายมันในราคาถูกก็ได้ถ้าเจ้าต้องการ ดูว่านี่คืออะไร
นี่คือ เรือลมปราณในยุคกำเนิดโลก
ใช่แล้ว ข้าค้นพบวิธีบรรจุพลังงานของเรือลมปราณแล้วเช่นกัน คือการหาของกินให้สาวน้อยคนนี้
โอ้ มันช่างเหลือทนยิ่งนัก นางเป็นราชินีนักกินจุ นี่ จัสมินที่เจ้ากล่าวไป
หยุดเลย จะมีวิธีกลับไปทวีปลมปราณฟ้าง่ายๆได้ยังไง เจ้าก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเดินทางนานแค่ไหน เอาละข้าเริ่มง่วงแล้ว งั้นข้าขอตัวก่อนนะ เจ้าสามารถมุ่งไปทางเหนือได้เลย ที่นั่นน่าจะมีเมืองอยู่
ได้เลย
ระวังตัวด้วยนะ โลกนี้มันไม่ง่ายอย่างนั้น
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ